วันนี้จะมาแนะนำมือใหม่หาเกล็ดนะคะ หาเกล็ดเสื้อตัวนี้เนาะเสื้อตัวนี้อาการก็คือ เป็นทรงตรงๆนะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าเวลาใส่นุ่งทับในกางเกงแล้วเนี่ย ชิ้นหลังเนี่ยเขาจะเหลือผ้าพองเยอะ ช่างก็เลยแนะนำไปว่าให้จับเกล็ดนะคะ ในเมื่อเราจะต้องจับเกล็ดเนี่ยเราก็ขีดไว้คร่าวๆกับตัวลูกค้าเนาะแต่เราไม่สามารถที่จะใช้เส้นที่เราขีดไว้กับตัวลูกค้าได้ เราจะต้องมาหาตำแหน่งใหม่เนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ คนที่ เป็นแพทเทิร์นเนี่ยเขาจะรู้นะว่าตำแหน่งเกล็ดเนี่ยจะหาได้อย่างไรนะคะ วิธีของช่างซ่อมผ้าก็คือเราจะจับนะคะ เราจะจับด้านผิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ จะกัดนะคะ กัดตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งรักแร้ สองข้างให้ตรงกัน ด้านถูกกับด้านถูกนะ เอาเข็มหมุดจิ้มลงไปนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็มาจับตรงชายเท่ากันแบบนี้นะคะ ให้ตรงกัน เข็มหมุดกัดไว้ ตรงเส้นตะเข็บวงแขนนะคะ ประมาณบ่าหน้าบ่าหน้าบ่าหลังเนี่ยเราก็จับนะคะ จับเส้นโค้งเนี่ย ให้เขาตรงกันนะคะ กัดไว้แบบนี้แบบนี้นะคะ กัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ ตรงเอวนะคะตำแหน่งเอว กัดไว้ตะเข็บข้าง จับสันทบนะคะ จับสันทบไล่ผ้าออกมาให้หมด แบบนี้ จากนั้นเราจะมาคำนวณดูจากตัวลูกค้าที่เราวัดไว้ว่าตำแหน่งเอวอยู่ตรงไหนนะ ตอนที่เราจับตัวลูกค้าเนี่ยตำแหน่งเอวของลูกค้าก็คือตรงขอบกางเกงนะคะ เราก็จะขีดไว้เนาะ ขีดไว้ ตัวนี้เราวัดจากชายขึ้นมา9นิ้วนะคะ เป็นตำแหน่งเอวเราติ๊กไว้นะคะ ตำแหน่งอาจจะไม่เหมือนกันให้เพื่อนๆดูที่ตัวลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าลองเสื้อ หลังจากนั้นเราจะมาจับปลายไม้บรรทัดนะคะ วางตรงสันทบนะคะ สันทบให้ชนกับปลายไม้บรรทัดชนกับสันทบนะคะ ตั้งฉากขึ้นไปที่ จุดที่เราหานะคะ ตรงเนี้ยให้พอดีกันนะคะถ้ามันไม่พอดีมันจะเอ็นไปเอ็นมาแบบนี้มันจะคดนะคะ เอวจะหัก จับนะคะ ขีดเส้นไว้ ข้างบน1เส้นกดไม้บรรทัดไว้แล้วก็ขีดข้างล่าง1เส้น หลังจากที่เราขีดไว้แล้วนะคะ เราได้เส้นเอวแล้ว เราก็จะมาแบ่งครึ่งนะคะ จากตะเข็บด้านข้างมาตรงสันทบ วัดได้เท่าไหร่ ตัวนี้เป็น8 นิ้วครึ่ง เราก็แบ่งครึ่งเลยนะคะ แบ่งครึ่งก็เป็น4 นิ้ว1กระเบียด ติ๊กไว้นะคะ ติ๊กไว้แบบนี้ พอเราติ๊กเสร็จแล้วเราเอาปลายไม้บรรทัดนะคะ ตั้งฉากกับเส้นที่เราขีดไว้แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตั้งฉากกับเส้นที่เราขีดไว้แล้วเราขีด ตรงที่เราแบ่งครึ่งเนี่ยขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเลย แบบนี้ พอเราขีดได้เส้นหนึ่ง เราก็พลิกด้านนะคะ พลิกด้านแบบนี้ กดไม้บรรทัด สอดชอล์กไปข้างล่างนะคะ ขีดขึ้นมา ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ ตั้งฉากขึ้นมา ตั้งฉากจากเส้นเนี่ยนะ ขีดลงมา ขีดได้แล้วก็จะได้ล่างบนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเก็บเอวของลูกค้าเข้าเท่าไหร่ เราก็จะมาดูที่ตอนที่เราจับตัวลูกค้านะคะ ตัวนี้เราจะเข้าประมาณ3 เส้น แล้วก็ วัดจากกึ่งกลางออกไปเซนครึ่ง นี่เซนครึ่งนะคะ รวมกันแล้วเป็น3 เซนนะ วัดขึ้นมาจากข้างบนความยาวนะคะ ให้ถึงเกือบถึงบ่าหลังเลยนะ ข้างล่างลงมาประมาณ12 เซนนะคะ 12-13 เซน หลังจากนั้นเราก็จะขีดด้านล่างนะคะ กดไม้บรรทัด เปิดเสื้อออกมาขีดที่ข้างล่างนะคะ 2 เส้น เราก็จะได้เส้นเก็บแบบนี้นะคะ ในการเก็บทรงให้ลูกค้า แล้วเราก็จะไปเย็บกันเลย การเย็บเราก็จับเลยนะคะ จับกึ่งกลางเนี่ย ถ้าหากว่ามือใหม่ก็เอาเข็มหมุดกัดไว้เนาะ แต่พี่นาจะจับเลยนะคะ จับแบบนี้ มาเลยนะ ไม่ต้องย้ำนะคะ ถ้าย้ำแล้วมันจะเป็นแข็งๆแล้วมันรีดยากนะคะ มันรีดไม่ออก ตรงนี้ไม่ต้องมัดนะคะ ตัดไว้ยาวๆแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราลูกค้าเนี่ยเขาดูงานนะ เขาไม่ได้ดูว่าเรา เสร็จแล้วเราก็จะได้เก็บแบบนี้นะคะ จะได้เก็บทรงเข้าแบบนี้นะคะ เวลารีดเก็บทรงสำหรับมือใหม่นะ เรา หันตะเข็บนะคะ หันตะเข็บปีกเนี่ยไปทางกึ่งกลางลำตัวนะคะ กึ่งกลางลำตัวแบบนี้ บางครั้งคนมือใหม่ช่างมือใหม่เขาจะไม่รู้ว่าหันไปทางไหนเนาะ เวลารีดปัดไปปัดมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเก็บทรงนะคะ เก็บทรงเข้าด้วยการเก็บเกล็ด